ทัวร์นาเมนต์นี้จริงๆก็ผมคาดหวังนะ และคิดว่าโอกาสค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่าเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของปี และปีนี้ผมได้ที่ 2 ได้ที่ 3 มาตลอด ยังไม่เคยได้แชมป์ขาดอย่างเดียวคือแชมป์ ได้แล้วครับ ตอนนี้เราไป buy in 2,000 2,001ยิง2,001 ประมาณ 2,001 ถึงยูโรครับ ก็ที่ 1 ก็ได้เป็นล้านเหมือนกัน เราต้องชิงทุกอันตอนนี้มีโอกาสชิงอะไรได้เราชิงหมด ไหนๆมาเสียค่าตั๋วเครื่องบินแล้วครับ ต้องเอาทุกรายการ
310, there is one.
ร่วงแล้วครับ อันแรก ก็เมื่อกี้ตกด้วย A4 ซูทนะครับ เมื่อกี้ทางเขาเปิดที่ button ผมมีประมาณ 16 BB ครับเขาเปิด button แล้วผมมี 16 BB ด้วย A4 ซูทก็เลยแจมไป แล้วก็เขา call ผมมี 30%ก็ตกครับ flip แพ้ จริงๆผมลงเยอะมากเลยนะครับ ส่วนมากจะเน้นพวกลงอันใหญ่ๆ ก็จะมีแบบ 25,000 ยูโร 50,000 ยูโร 10,000 ยูโร แล้วก็ main event แล้วก็ Mystery Bounty ครับ ประมาณ 5 อีเวนต์หลัก ตอนนี้ผมมาลง High Roller 25,000 นะครับ จาก 35 คนเหลือ 8 คนและ 6 คน in the money ก็ที่ 1 ก็ 10 ล้านเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็อีก 2 คนตกผมก็ได้รางวัลแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่โต๊ะนี้มีโปรทั้งหมด ประมาณ 5-6 คน ผมน่าจะอยู่ใกล้รองบ๊วยประมาณ 3 อันดับ 2 อันดับผมว่ามีคนชิปน้อยประมาณ 3 คน ผมน่าจะชิปอยู่อันดับแบบ3จากขึ้นมา หมายความว่าถ้าเรารอให้เขา in ตกก็มีโอกาส in the money GG ตกแล้วครับ bubble จริง ๆ ด้วย
ผมมาเกือบ 2 อาทิตย์ เล่นตั้งแต่วันแรกเลย เล่นทุกวันยกเว้นวันสุดท้าย เพราะว่าผมไม่ได้เข้ารอบอะไรเข้ามาวันสุดท้าย จาก buy in เล็กสุดคือ 550 ยูโร จนถึง buy in 1,300 ยูโร ผมได้ in the money 4 รายการจาก 16 buy in รายการที่เล่นรวมๆกันอาจจะแค่ 10 รายการ มันมี rebuy บางรายการ in the money เข้ามาได้ประมาณ 30,000 กว่ายูโรครับ ก็ประมาณล้านกว่าบาท อาจจะประมาณล้านเอ็ดล้านสองคิดว่า total buy in น่าจะเยอะกว่าประมาณ 10,000 ที่จริงผมได้ in the money หลายรายการได้ deep run หลายรายการ แต่ว่าประเด็นมันไม่ได้ deep ถึงว่าเข้า final table มันก็ไม่ได้หลายเท่าของ buy in ส่วนใหญ่ก็happy กับการเล่นของผม ตกรอบ Main Event แล้วผมก็กระโดดเข้ามาเล่น Mystery Bounty เลยครับ แล้วตก Mystery Bounty ก็สมัครอีก ต้องมีไฟเล่น แม้แต่จะหัวร้อนขนาดไหน ตอนนี้ก็ back day 2 มีเกือบ 2 เท่า starting stack 30,000 ตอนนี้ผมมี 58,000ก็พวกนี้ Bounty ถ้าเกิดน็อกคนอื่นได้ ได้ลุ้น Bounty รางวัลหนึ่งได้ 100,000 ยูโร
เดี๋ยวเราเปิดซองลุ้นนะครับ ได้1,000ต้องไปฆ่าคนใหม่อีกตัวคน ไม่ได้เฮเลยอ่ะ
Two second worst result. ตกลงได้122ได้5,000บวกกับ in the money อีก7,000ได้12,000ครับ buy in 6,000พบสมัครสองครั้งก็อะไร ได้2เท่า buy in โอเคกำไร6,000
อีเวนท์ที่ลงก็จะมี main event ซึ่งก็ทุกคนก็ลงอยู่แล้วละมาทั้งทีก็จะเล่น main event นะฮะก็ ลง main event ไม่ได้ แล้วก็นอกนั้นก็มี 2002 ได้ ITM แต่ว่าก็ ท้ายๆ แล้วก็ 440 ได้รางวัล แล้วก็ มี Satellite 1 อัน Satellite 2002 เนี่ยได้ Buy in Main Event ไม่ได้ Buy in อีกอันอื่นอีกสัก 2-3 อันก็ไม่ได้ เบ็ดเสร็จก็เล่นไป ประมาณสัก 6-7 ทัวร์นาเมนต์ได้มา 3 แต่ว่าอันใหญ่ ๆ ไม่ได้ <laughs> ได้อันเล็กๆ
เป็นยังไงบ้างครับ
ประมาณ 30 big blind ไม่มีไพ่ให้เล่นดันไป bluff สองตาโดนสองตาเลย
ทนไม่ไหวใช่ไหม
ทนไม่ไหวโอ้ยสาม ชิปค้างอยู่300,000แบบ4 ชั่วโมงอ่ะ ไม่ขยับเลยไม่มีไพ่เล่น แล้วก็มีตาหนึ่งเรา ถึง showdown เรามีคู่ king ในมือไง ก็ดูว่าเออ image น่าจะดีอะไรเงี้ย เลยลองเลย bluff ทีนึงแม่งแบบ A king A king suit ไอ้ cold call เฉยๆไม่ raise เออโดน trap หมดเลย all in กับเขา
อีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์หมื่นเหรียญอีเวนต์สุดท้ายของปีแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้ เพราะถ้าอีเวนต์นี้ไม่คว้าแชมป์นะครับ ปีนี้ก็จะปิดแบบไม่ได้แชมป์เลย ก็ต้องทำให้ได้ครับ แล้วก็เมื่อวานผมตก high roller ใช่ไหมครับ ด้วย king 9 suit จริงๆต้องบอกว่าเล่นถูกด้วยไป run solver มาให้เรียบร้อยแล้วเล่นถูกครับ ก็ all in ตั้งแต่ king 5 suit นะครับ ก็ spot เมื่อวานก็ถือว่าเล่นถูกโอเคไม่เป็นไรตก bubble แต่เราเล่นดีแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูรายการนี้กันว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ต้องแชมป์ให้ได้ น่าจะอันนี้น่าจะ ชิปผมมี 348,500 ครับ คือถ้าผมไม่แพ้ all in คู่ king ใช่ป่ะ ผมจะมี 450,000แพ้ all in คู่ king ไป hand หนึ่งนะครับ ก็เลยเหลือแค่นี้ วันนี้ถือว่า run ค่อนข้างดีมาก ๆ เลย เพราะว่าได้คู่ A หลายรอบ แล้วก็มีบาง hand ที่ได้ maximum value นะครับ ก็มีเล่นดีเล่นดีด้วย แล้วก็ดวงดีด้วยนะครับ แล้วก็เจอ cooler hand หนึ่งแพ้คู่ king คู่ jack ผมคู่ king ผมแพ้ ก็เหลือประมาณนี้ครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นชิปอันดับไม่1 2 3 แล้วตอนนี้เหลืออีก100คน ตัวสุดท้ายต้องชิงแชมป์ให้ได้
ที่ peak ประมาณ150,000ตอนนี้ก็ไม่เป็นไร โอเคอยู่
เฮ้ย
buy-in ครั้งเดียว
สวย
hand สุดท้ายเล่นงี่เง่ามากเลย
พี่เหรอ
เออ อยู่ big blind ใน A Queen แล้วก็ ไม่รู้ น่าจะเหนื่อย พยายาม bluff A King หลัง post flop
โดนไปเท่าไหร่
แล้วประเด็น bluff แล้วมี hand ดีตลอดเจอ A 10แต่มันตก 10 river แล้วพยายาม bluff เขา
โอเคครับ ตอนนี้เรา deep ใช่ไหมครับ เราก็พยายาม pressure คนที่มี short คือเรา all in ได้เรา all in เขา call ยาก คือเหมือนตอนเนี้ย ถ้าสมมติผม all in ด้วยไพ่อะไรก็ตามเวลาเขาจะ call เขาต้องบอกว่าเขาจะเล่น flip มูลค่า 17,000 ยูโร หรือประมาณ
น่าแปลว่าแบบ
ใช่ คือเขาจะกล้า flip หรือเปล่า เขานั่งอดทนมาทั้งวันอย่างเงี้ย คือถ้าสมมติเขาถือแบบ A queen มาหัวหน้ายังหมอบให้เลย เพราะว่าต่อให้เขารู้ว่าแบบเรามีแบบ 90 ซูทเงี้ย เขาบอกว่าเฮ้ยจะมา gamble 50-50บอกเขาก็ไม่อยากว่ามี call ได้เฉพาะ A นั่นแหละ แต่หวังว่าถ้าเราไม่ซวยเจอ A เราก็ตอดไปได้เรื่อยๆ steal ไปได้เรื่อยๆ แต่บาง hand ก็มี hand จริงเหมือนกัน พอมี hand จริงอ่ะ ถ้าสมมติเขาคิดว่าเราขโมยเขาก็โดนเต็ม ครับตอนนี้ก็เล่นง่ายต้องบอกว่าง่ายมาก เราเป็นสายขี้ขโมยอยู่แล้ว ขโมยแล้วขโมยอีกขโมยตั้งแต่8-9 แสนนะครับตอนนี้มี น่าจะประมาณล้านหนึ่งเกือบล้านหนึ่ง
Okay, congratulations to all the players. You are now in the money.
เย้ in the money นะครับ in the money แล้ว แต่ตอนนี้ทุกคน in the money แล้วต่อไปก็เล่นตามเกมแล้วครับ ICM จะไม่มีแล้วเพราะว่า pay jump มันจะไปมีอีกทีตึงตอนเวลท้ายๆตอนนี้ก็ต้องพยายามหาชิปให้ได้เยอะที่สุดครับ เข้ารอบอีกแล้วครับ ตอนนี้เราก็ผ่าน Day 2 มาแล้ว พรุ่งนี้เป็น Final Day เหลือทั้งหมด 20 คนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะได้เข้า Final Table แล้ว ได้คว้าถ้วยแชมป์หรือเปล่า รายการสุดท้ายแล้ว เอาหน่อยเว้ย เข้าชิปเยอะด้วยครับ1.3 ล้านก็ทั่วไปก็น่าจะมาเอเวอเรสประมาณ7เกือบ700,000 685,000แปลว่าผมมีมากกว่าเอเวอเรส2เท่า ตอนนี้ชิปน่าจะอยู่ประมาณ top 3 ของตอนนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นมีคนมี1.5 ล้าน ก็ โอเคเลย พรุ่งนี้ได้ลุ้นแชมป์ คือตอนนี้ก็เหลือ 2 โต๊ะสุดท้าย 16 คนนะครับ แล้วมันขึ้นจอแล้ว ผมอยู่โต๊ะ 24 ตอนนี้เราโต๊ะแตกเรากำลังจะ move ไปโต๊ะ 24 เอาครับ ใกล้ final เข้ามาเต็มทีแล้ว
All in call. No. No, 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 it's not all in. Just call.
ผม A jack ไม่ suit ten เฮ้แชมป์แล้วครับ ปิดปีนี้ด้วยแชมป์ครับตอนนี้ดีใจมากเลย โหดวงดีมาก ผม all in ด้วย A jack ได้ถ้วยแล้วครับ ตั้งใจเล่นประกอบด้วยแบบ run ดีด้วย แล้วก็ตั้งใจคิดทุก hand จริง ๆ ก็เลยผลออกมาก็เลยค่อนข้างดีครับ ก็เลยได้แชมป์ถ้าสำหรับทัวร์นี้เลยนะครับ ผมให้ 9.5 แต่ถ้า overall ผมให้ประมาณ 8 เพราะว่ามันมีทัวร์นาเมนต์เล็กๆอย่าง Misery อะครับที่ผมค่อนข้างอยากเปิดกล่องอยากอะไรเงี้ยเล่นแบบ กว้างเกินความจำเป็นหรืออะไรอะผมน่าจะตัดคะแนนตรงนั้นไป แต่ว่ามาให้คะแนนฝั่งนี้เยอะ7กับ 9.5 อะไรเงี้ยพอรวมกันตรงกลางก็เลยคิดว่าน่าจะให้สัก 8 หรือ 8.5 ครับสำหรับทริปนี้